เรื่องศัตรูแท้จริงของมนุษย์ มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง ได้ให้ประโยคข้อความ5ประโยคกับผู้สูงอายุไว้คือคำว่าโรคหลายๆชนิดไม่ใช่โรคจริงๆแต่เป็นการแก่ชราตามปกติของร่างกายและจิตใจมนุษย์ ถ้าตัวคุณไม่ได้ป่วยจริงๆแต่ว่าคุณแก่ชราลงแล้ว โรคหลายชนิดที่คุณคิดว่าใช่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายกำลังแก่ชราลงจริงๆ5ประโยคนั้นก็คือ ข้อที่1ความจำเสื่อมอันนี้ไม่ใช่โรคอัลไซเมอร์แต่เป็นกลไกป้องกันตัวเองของสมองในผู้สูงอายุเกือบจะทุกคน จงอย่ารีบร้อนทำให้ตัวเองตกอกตกใจไป นี่คือการที่สมองผู้ที่แก่ชราไวแล้วไม่ใช่โรค เช่นว่าถ้าหากคุณลืมว่าวางกุญแจบ้านไว้ณที่ไหน แต่คุณหามันเจอด้วยตัวตนเองนั้น นั่นไม่ใช่โรคสมองเสื่อมแน่นอน ประการที่2คือการเดินช้าขาและเท้าไม่มั่นคง ไม่ใช่เป็นอัมพาต แต่เป็นการเสื่อมของกล้ามเนื้อในบางส่วน วิธีแก้ไขไม่ใช่การกินยา แต่คือการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อในส่วนที่เป็นนั้นบ่อยๆขึ้น ประการที่3การนอนไม่หลับไม่ใช่โรคนอนไม่หลับนะ คือเป็นอาการที่สมองกำลังปรับจังหวะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของการนอนหลับอย่ากินยานอนหลับอย่างไม่เลือกหน้า การพึ่งพายานอนหลับและยาอื่นๆนั้น ในเวลานานๆเข้า ก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการหกล้มความจำเสื่อม และอีกหลายๆโรคจริงๆตามมา ยานอนหลับที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุก็คือการได้รับแสงแดดให้มากขึ้นในระหว่างวันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ประการที่4คืออาการปวดตามเนื้อตามตัว อันนี้ไม่ใช่โรคไขข้อ แต่เป็นปฏิกิริยาที่ปกติของการเสื่อมของเส้นประสาทในร่างกายมนุษย์ ผู้สูงอายุส่วนมากแล้วจะบอกว่าแขนขาปวดไปหมดเป็นโรคไขข้อหรือกระดูกพรุน คำว่ากระดูกพรุนและบางลงได้นั้นมีแต่ว่าอาการปวดตามตัว 99% ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บคือเนื่องมาจากการสื่อสัญญาณของเส้นประสาทช้าลง ก็ทำให้อาการปวดถูกขยายมากขึ้นเรียกว่า อาการไวต่อความรู้สึกของเส้นประสาทส่วนกลางนั่นเอง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา ที่พบบ่อยในผู้สูงอายุเกือบจะทุกท่าน ยาแก้ปวดไม่ใช่ทางแก้ที่ดีที่สุด การออกกำลังกายและการทำกายภาพบำบัดเป็นวิธีการปรับสภาพร่างกาย แนะนำให้แช่เท้าบวกกับประคบร้อนก่อนนอนและก็นวดเบาๆซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าการทานยามากมายทีเดียว ประการที่ 5 การตรวจร่างกายเมื่อเจอสิ่งผิดปกติ ก็ไม่ใช่โรคเสมอไปนะ คือมาตรฐานดัชนีสำหรับผู้สูงอายุนั้น ยังไม่ได้รับการปรับแก้ องค์การอนามัยโลกแนะนำว่าดัชนีมาตรฐานจากการตรวจร่างกายสำหรับผู้สูงอายุทั้งหลายแล้วควรผ่อนปรนกับตัวเลขได้บ้างเช่นว่า คอเลสเตอรอลผู้สูงอายุจะมีคอเลสเตอรอลสูงกว่าเล็กน้อยแต่ก็มีอายุยืนยาวกว่า เนื่องจากคอเลสเตอรอลนั้นเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ฮอร์โมนและเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆถ้าหากระดับคอเลสเตอรอลต่ำจนเกินไป ก็อาจจะลดภูมิคุ้มกันต่างๆได้ง่าย แนวทางการป้องกันและรักษาโรคความดันโลหิตสูงในประเทศจีนนั้น ได้ระบุอย่างชัดเจนว่า เป็นเป้าหมายของการลดความดันโลหิตของผู้สูงอายุคือตัวบน150ตัวล่าง90ไม่ใช่มาตรฐานของคนหนุ่มสาวโดยทั่วไป เช่นตัวบน140ตัวล่าง90อย่าได้ถือว่าการแก่ชรานั้นเป็นความเจ็บป่วยชนิดหนึ่ง แต่การแก่ชราไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บแต่เป็นทางที่จะต้องผ่านของมนุษย์ทุกคน สำหรับผู้สูงอายุและลูกหลานก็ควรที่จะทำความเข้าใจในสิ่งต่อไปนี้ ประการแรกจงจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกความไม่สบายกายและไม่สบายใจทั้งหลายเหล่านั้น จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเสมอไป ประการที่สอง ในผู้สูงอายุทั้งหลายนั้น อย่ากลัวผลรายงานของการตรวจร่างกาย หรืออย่าหลงเชื่อคำโฆษณาต่างๆจนมากเกินไป ประการที่สาม สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลูกๆไม่ใช่แค่การพาพ่อแม่ไปแต่โรงพยาบาลอย่างเดียว แต่ควรที่จะพาพวกเขาเหล่านั้นได้ไปเดินเล่นอาบแดดทานข้าวด้วยกันและพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอ การแก่ชราไม่ใช่ศัตรู แต่การรับรู้ที่ผิดๆต่างหากล่ะที่เป็นศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์เราทั้งหลาย ศัตรูของความแก่ชรา ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่จะหยุดยั้งความแก่ชราได้ แต่หมายถึงปัจจัยที่เร่งให้เกิดความเสื่อมถอยและความเจ็บป่วยในผู้สูงอายุ ซึ่งจะนำไปสู่การลดทอนคุณภาพชีวิต หรือที่เรียกว่าเจอรอนโทเจน ปัจจัยเหล่านี้ครอบคลุมทั้งปัญหาสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตและก็สังคม ที่มักจะพบบ่อยในผู้สูงอายุ และควรได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมอีกด้วย ก่อนอื่นควรที่จะเข้าใจกันว่าความแก่และความชราภาพนั้น ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ความแก่นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิเป็นต้นมา แต่ความชรานั้นเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ ความแก่ที่จะกล่าวถึงในที่นี้จึงเป็นกระบวนการพัฒนาของสิ่งที่มีชีวิต จากวัยที่เป็นตัวอ่อน เป็นวัยที่แก่ขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ ดังนั้นจากลูกอ่อนในครรภ์ของมารดา เมื่อแก่ตัวและคลอดออกมาก็เป็นทารกเติบใหญ่ เป็นเด็กหนุ่มสาว เป็นผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุในที่สุด จะเห็นได้ว่าความแก่เป็นเรื่องของการพัฒนาการในเด็กที่มีความผิดปกติของต่อมไร้ท่อ การพัฒนาจะรวดเร็วมาก ทำให้เข้าสู่วัยสูงอายุในเวลาอันสั้น จากหน้าเด็กกลายเป็นหน้าคนชรา ผิวหนังเหี่ยวย่นลงทันที แต่ในบางคนถึงแม้อายุจะย่างเข้าวัยชราแล้ว แต่มองดูหน้าตายังเต่งตึงเหมือนกับวัยหนุ่มสาว โดยไม่ต้องทำศัลยกรรมตกแต่งหรือฉีดสารใดๆ ความแก่จึงดูเหมือนว่าไม่ให้ความเสมอภาคแก่ทุกคนไป ผู้ที่ใช้แรงงานตากแดด หักโหมทำงานหนัก อาหารการกินไม่เพียงพอ โดยเฉพาะเมื่อตอนอยู่ในวัยเด็ก จะดูแก่เร็วเมื่อย่างเข้าสู่วัยกลางคน ผู้ที่ออกกำลังกายพอเหมาะพอดี มีความเป็นอยู่เรียบง่าย ไม่ติดสิ่งเสพติดต่างๆ จิตใจผ่องใส ย่อมดูเยาว์วัยกว่าอายุจริง นักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านได้พยายามค้นคว้าหาข้อเท็จจริงที่ว่า อายุขัยของมนุษย์นั้นควรจะเท่าใดกันแน่ เพราะเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมากับพันธุกรรม ปรากฏว่ามนุษย์สามารถอยู่ได้เกิน100 ปี ถ้ามีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ปัจจัยอะไรที่ทำให้มนุษย์เราแก่เกินกว่าที่ธรรมชาติกำหนดไว้ ก็เริ่มต้นจากการกิน การกินต้องครบทุกหมู่เหล่า และเหมาะสมกับวัยเจริญเติบโต มนุษย์ที่อยู่ตามชนบทมักจะขาดสารอาหารจากพวกโปรตีน ขณะที่มนุษย์ในเมืองมักกินอาหารที่มีไขมันมากจนเกินไป การกินอาหารที่ปราศจากยาฆ่าแมลง สารกันบูด สารเคมีอื่นๆ ย่อมเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้อายุยืนยาวกว่า การรู้จักป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ โดยใช้ชีวิตประจำวันอย่างถูกสุขลักษณะเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก การสวมเสื้อผ้าตามฤดูกาล การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิพอเหมาะ และอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทได้สะดวก ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากยิ่ง การออกกำลังกายหรือใช้แรงในท่าที่ถูกต้องและไม่หักโหมจนเกินกำลังของตนเองไป ทำให้ไขข้อไม่เสื่อมเร็วเกินไป การหลงไหลในกามกิจมากเกินไป จนทำให้ร่างกายทรุดโทรมกว่าปกติ ย่อมเป็นสิ่งเร่งกระบวนการเข้าสู่ความชราภาพได้เร็วขึ้น การที่จะชะลอความแก่ ย่อมหมายถึงการรักษาสภาพของสิ่งที่มีชีวิตให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความเป็นสิ่งที่มีชีวิตคือสามารถกินอาหารครบทุกหมู่เหล่าได้ หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ได้ เคลื่อนไหวบ่อยๆ แต่ไม่มากจนเกินไปได้ และยังมีความสามารถสืบพันธุ์ได้ เมื่อไม่พร่ำเพรื่อจนเกินไป ตราบใดที่สภาพของสิ่งมีชีวิตดังกล่าว ได้บกพร่องไป ตราบนั้นความชราภาพจะเกิดขึ้นได้ทันที ความแก่จึงเป็นสิ่งที่สามารถชะลอได้ วิธีชะลอความแก่จำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่ในวัยเด็กไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ ไม่ใช่มาชะลอเมื่อก้าวเข้าสู่วัยบั้นปลายชีวิตแล้วหรือวัยชรานั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ